มีเชือกมาอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวนะปุ๊บไหนดูเชือกลูกค้า
ใหญ่
โอ้เชือกลูกค้าไหม ไม่เป็นไรเชือกเราดีกว่า
ขานั่งอยู่ข้างหลัง
สวยๆอ่ะรวยๆเฮงๆ
รวยรวยเฮงเฮงนะลูก
โชคนี่ใหม่อยู่แล้วครับพวกไส้กรองน้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะมันบานเด้อลูกเด้
ครับ
อ
ยางเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่
ร่ำรวย
อันนี้เราดูจากไหนมานะ
TikTok Facebook พวกนี้ครับ
TikTok เหรอ อ๋อโอเคถือว่าติดตามกัน ถ้ามีปัญหาเรื่องโอนอะไรให้กลับมาหาผมเดี๋ยวผมจัดการให้
จะมีปัญหาอยู่หรอคะ
สมมุติครับ สมมุติว่า ถ้าบางที่เขาก็จะโอนให้เราไม่ได้เงี้ยก็ให้กลับมาหาผม ถ้าโอนไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โชคดีครับวัยรุ่น